Good morning จากสนามบินอินชอนค่ะ และวันนี้ไม่ได้ไปไหนนะคะ จะกลับไทย เราก็เลยจะมารีวิวสายการบิน AsianaAirlines ซึ่งสายการบิน AsianaAirlines เนี่ยกำลังจะเป็นส่วนหนึ่งของ Korean Air นะคะ แล้วก็เป็นสายการบินของประเทศเกาหลีที่ใหญ่มากๆนะคะ บริการดี service แบบเป็นเลิศก็เลยอยากจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะคะสำหรับใครที่นั่ง Business Class นะคะ หรือว่าเป็น Diamond หรือเป็น Gold ของเครือ Star Alliance ก็สามารถมาเช็คอินได้ที่เคาน์เตอร์ A เคาน์เตอร์ A จะอยู่ตรงโน้น ถ้านั่ง Eco นะคะ ก็จะมา B ได้เลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ Self Check In ที่นี่นะ สะดวกสบายมากๆ ได้ boarding pass มาแล้วนะคะ อันนี้สำหรับ Business Suite นะคะ หรือ First Class ก็จะเข้าตรงนี้เลย เขาก็จะเป็นห้องส่วนตัวกันแบบนี้เลย ถือว่าแบบมีความปังมากๆ มันจะไม่เหมือนการบินไทยตรงที่ว่าแบบจะมีที่เข้า gate ส่วนตัวแต่อันเนี้ยก็ต้องไปยำรวมกับทุกคนนะคะ คือไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะแบบ Business Priority เข้าไปในตมเร็วขึ้น no จะไม่มีนะคะ ก็ต้องเผื่อเวลาอยู่ดี ยำแบบนี้เลยค่ะ ก็ต้องเดินไปขึ้นแบบสามัญชน เราอยู่กันที่เรา Asiana แล้วครับทุกคน รู้ป่าวว่าโลโก้ Asiana คือเปลี่ยนไปเพราะว่ามีนักลงทุนต่างประเทศนะคะเขาก็คงมา take over Asiana อีกตอน Asiana จะมีที่มันเป็นสามเหลี่ยม ตอนนี้คือไม่มีแล้ว โลโก้ชีก็เลยดูโล่งๆอะไรเงี้ย อันนี้เป็นห้องเก้าอี้นวดส่วนตัวแล้วก็ ที่ส่วนตัวน่าจะเต็มแล้ววันนี้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อาหารก็จะเป็นวันนี้ค่ะไก่ทอดแล้วก็อันนี้เขาคงยังไม่ได้เติมนะแล้วก็ผัดกะหล่ำสปาเกตตี้คนเยอะมาก เยอะจริงเยอะเกิน แล้วก็จะเป็นโซนแบบพวกสลัดบาร์นะฮะทางนี้ใครชอบมาม่าก็สามารถเอาไปได้เลย อาหารที่จะน้อยกว่าการบินไทยนะฮะ <gasps> น่ากินมากไก่ เหมือนไก่ทอดที่เขาขายในร้านอาหารเลยก็อร่อยดีไม่ได้เป็นอาหารแบบสไตล์เกาหลีอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าใคร ชอบอาหารเกาหลีก็น่าจะ enjoy อยู่นะคะแต่ชอบอาหารไทยเราของ Asiana เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเป็น Gold ของเครือ Star Alliance นะคะก็สามารถเข้าเรานี้ได้ เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ gate นะคะวันนี้เราเป็น gate 40 กว่าเราเดินไกลมากเดินไกลจริง น้องเป็ดน่ารักมาก เป็ดน้ำเยอะเราคนรอขึ้นเครื่องอ่ะดูดิ เข้าได้ 3 ประตูนะคะ เครื่องบินลำใหญ่มาก เราต้องไปที่ชั้น 2นะคะ ชั้น 2 จะเป็น BC ที่เขาก็จะมี slipper ให้ด้วยนะคะหนึ่ง แล้วก็จะมีหูฟังนะคะก็จะมีที่เช็ดมือมีหมอน บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้คือเขาไม่ได้แบบมีเสิร์ฟเครื่องดื่มเลยงงมาก หรือว่าเราเข้ามาเร็วเกิน คือเครื่องดื่มเขามีให้นะคะแต่ว่าต้องขอ เราขอเป็น ginger ale ถ้าไม่ขอคือไม่ได้ต้องขอนะฮะ ถ้าอย่างเป็นการบินไทยเขาจะเดินเสิร์ฟเลยแต่ที่เนี้ยต้องขอเมนูมาแล้วนะคะ จะมีอาหารเกาหลีแล้วก็เป็นอาหาร western นะ เครื่องดื่มนะคะ ไวน์
With the emergency equipment and emergency.
เครื่องกำลังออกแล้วครับ เขามีปุ่มปรับเบาะด้วยนะครับ ปุ่มปรับเบาะเลิศมาก สามารถปรับเบาะได้ตามใจชอบเลย แล้วก็ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นรีโมทคอนโทรลนะฮะ ดูทีวีดูหนังก็สามารถเลื่อนได้เลย เลิศมาก หรือไม่แบบ touch หน้าจอได้นะคะ มี movie หนังก็จะมีหนังฮอลลีวูดหนังคลาสสิก ลองดูหนังเกาหลีดูซิโอ้ยเยอะมาก หนังเกาหลีก็ค่อนข้างที่จะอัปเดตนะฮะ ต่อมาเป็นดิสนีย์ก็มีดิสนีย์มีรายการทีวีด้วยนะฮะ เคป๊อปก็มีสามารถฟังเพลงฟัง วิสแบกอาพัทถือก็ถือว่าอัปเดตอยู่นะเลิศเกิน โอ้ยมีซีรีส์ด้วย รายการชีเยอะมาก แล้วก็มีคอนเสิร์ต เคป๊อปคอนเสิร์ตก็ใช้เวลา 5 ชั่วโมงนะฮะ อันนี้คือยำมะเขือม่วงพันเห็ด ขออนุญาตชิมนะฮะ เป็นรสชาติแบบมะเขือทรงเครื่อง อร่อยดี มันจะมีความถั่วๆ แล้วก็เป็นแบบยำแบบแนวเกาหลีเกาหลีซัมปับนะฮะ เดี๋ยวจะลองชิมกันดูนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าซัมปับเป็นเนื้อห่อผักนะฮะซิสผัก แล้วก็เนื้อ อันนี้คือเนื้อนะฮะ แล้วก็ใส่นี่ซัมจังไปด้วย ใส่พริก ใส่กิมจิไปนิดนึง จะเป็น feel คล้ายๆแบบบิบิมบับอะไรเงี้ย ก็โอเคนะ ไม่แย่ ก็มีข้าวให้ด้วย กินกับข้าวก็เป็น feel เหมือนแบบกินข้าวหน้าพุลโกกิอะไรเงี้ย feel อาหารเกาหลีเลยไม่ได้อร่อยขนาดนั้น แต่ก็ไม่แย่ อันนี้สั่งสเต็กมาอีกอันหนึ่งนะคะ ตบท้ายด้วยผลไม้นะคะ ตบด้วยชานะคะ เป็นโสม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแป้งตอกนะ ใส่น้ำผึ้งด้วยเลิศเกิน เป็น feel แบบแป้งตอกแล้วก็ข้างในจะมีถั่วๆทานกับโสมนะครับ หอมน้ำผึ้ง กินอิ่มแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้เขากำลังจะหรี่ไฟห้องโดยสารให้มืดลง หรี่เร็วมาก ทาดา เดี๋ยวพามาโชว์ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่เนี่ยจะเป็นแบบมีที่นั่งด้วยนะคะ แล้วก็เป็นฝายกมา ห้องน้ำกว้างมาก ที่นี่นะคะเขามีเล้าแบบสามารถมานั่งเล่นตรงนี้ได้นะถ้าใครมองไม่เมื่อย เลิศเกินแก A380 ความใหญ่ความจึ้งคือต้องยกให้ชีเลย แล้วก็ข้างล่างจะเป็น Business Suite นะคะ First Class ของชี คือเราหิวใช่ไหมคะทุกคนตอนตื่นเขาก็มีมาม่ามาเสิร์ฟด้วยแต่ว่ามาม่าเราต้อง request เองนะ Good morning อย่างเป็นทางการนะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังจะปรับลดระดับลงถึงเมืองไทยแล้วอีก 30 นาทีถึงไทยนะคะ ก็มีแจกน้ำอีกหนึ่งรอบ
지금부터 저희와 함께 간단한 스트레칭으로
ชอบของอาเชนาตอนจบใช่ไหม เขาก็จะมีสาธิตแบบว่า stretch ร่างกายก็คือแบบยืดร่างกายนะคะ จากที่ร่างกายเรานั่งมาหลายชั่วโมง ก็จะดีขึ้น
머리를 지그시 눌러주세요.
กำลังจะ land แล้วนะคะ จะบอกว่าเอเชียนาถ่ายยากมาก คือเขาไม่ให้ถ่ายแล้วก็แบบก็พยายามแบบไม่ติดหน้าแอร์มากที่สุด ก็เลยได้รีวิวแบบได้ฟุตที่น้อยมากๆ ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะขอแก้ตัวใหม่นะ ขอรีวิวซ่อมให้มันดีกว่านี้ อยากจะทำออกมาให้มันดีกว่านี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย